เราได้ผลใหม่มานะครับ เขาให้มาคนที่ให้เขาน่าจะ ชื่ออะไรวะ อ๋อ ชื่อดิวนะครับ คนที่ให้มา โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยครับ อยู่หมู่บ้าน megma นะ เดี๋ยวฟาร์มกันเลยครับ แบบเงียบๆ รับ quest ได้ EXP 1,700,000นะครับ บางตัวอาจจะเป็นมีฮาคินะครับ มีฮาคิก็คือไม่ว่าเราจะเลเวลห่างกับมอนเท่าไหร่มันก็จะตีเข้านะครับ บางตัวก็ไม่มีนะครับ เช่นตัวนี้ เอาตัวนี้มีครับ เดี๋ยวไปหาตัวที่ไม่มีกันบ้าง ถ้ามีฮาคินะครับ มันจะเป็นโมดาบมันจะม่วงนะครับ ใช่ป่ะ เนี่ยตัวนี้ไม่มีแน่นอนเลย เอาเห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่มีฮาคิ ดาบมันจะสีขาว เห็นปะ อ่ะตัวนี้มีฮาคิ ดาบเป็นสีม่วง เห็นปะ ก็ฟาร์มยากนิดนึง บางครั้งอาจจะตายเลยก็ได้ ไม่ว่าเราใช้ ผลสายโลเกียมันก็ ตีเข้าอยู่ดีนะ ถ้ามีฮาคิ บางตัวก็มี บางตัวก็ไม่มีนะครับ อย่าเพิ่งหมดหวัง ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อน ตัวนี้มีฮาคิ ก็ไม่ได้ยากอะไร ถ้าเรามี skill ครบก็ไม่ได้ยากนะครับ โทรศัพท์มันค้าง ก็เลยตาย ตังเยอะแล้วเห็นไหมล่ะ ไม่แนะนำให้ตีรวมนะครับ ว่าบางคนอาจจะดูไม่เป็นมีฮาคิไม่มีนะ เพราะงั้นซวยเลย ถ้าตีเอารวมตัวที่มีฮาคิทั้งหมดมารวมกันเนี่ย แล้วก็จะตายเร็วนะครับ ตายเลย โอ้ย ตายเลย ลากตัวมีฮาคิมาตีรวมกันเมื่อกี้ หมู่บ้าน megma นะครับ จะเป็นรูปร่างถ้ามองก็เหมือนหมวกเชฟกระทะเหล็ก ถ้ามองจากไกลๆนะ เลือดน้อยมากเลย แนะนำนะครับไม่ต้องเติมเลือดเพราะมันมีค่าเท่ากันนะครับ เห็นไหม ยิ่งเติมเลือดเป็นหมื่นเนี่ย เลือดยิ่งลด บ่อยนะครับ หมื่นนึงก็เหลือเป็นพันมั่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะเหมือนกับ ดูสิครับตอนโปรเขามีเลือดเป็นหมื่น ก็เหมือนกับเลือด100นะครับ หมดแป๊บเดียวเหมือนกัน เนี่ยเลเวล313นี่ครับ เดี๋ยวมาดูในคลังกันนะครับ เมื่อวานจะเข้าแคนพี่ดากอนแต่ว่าแอปไดโนเสาร์ลงชื่อไม่เป็นอ่ะ นี่ครับ หัวใจเรามีมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไปแลกอะไรก็ได้ เอาไปแลกอะไรได้ หัวใจมี240 EXP เป็นล้านเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะ อัพค่าพลังดีไหมนะ เดี๋ยวเรามา รับ quest กันนะครับ นี่10ค่าพลังเอาไป30 3ดาบเอาไป10เอาไปยัง เดี๋ยวไปดาบเราไม่ค่อยได้ใช้ โอเคครับ ได้แล้ว ข้อดีของผลน้ำแข็งก็มีหลายอย่างนะครับ แนะนำนะครับ ใช้ผลดีๆที่มันมี skill ดีๆนะครับ ใช้ตอนเลเวลเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าเลเวลเยอะๆใช่ไหม เมื่อเราเอาไอ้ดาบนี้ตี แค่ทีสองที เฮ้ยแค่แบบตอนเราตีตายเวลพุ่งกระฉูดเลยนะครับ ยิ่งมอนเวลเยอะยิ่งเวลไอ้พุ่งเยอะนะครับ หมายถึง mastery อะ ความชำนาญอะ โอเค เก็ตใช่ไหม โอเคนะครับ ไม่อยากเล่นละ ตัวนี้ไม่มีฮาคิ สบายเลย อ้าว โดน ไล่ฆ่าหัวอิ่มๆ ค่าหัวลดไป 7,000 นะครับ ค่าหัวลด 7,000 easy ค่าหัวลด 7,000 ภายในวันเดียว โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่มีฮาคินะครับ สบายสบาย โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีฮาคิ มี megma คูณ1ผมเคยใช้ผล megma ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะได้ mastery ประมาณ140กว่า ไอ้ผลน้ำแข็งแค่แต่ mastery 107เฮ้ย70นะครับ มีคนเพิ่งให้มาใหม่ ต้องขอบคุณมากเลยครับ คนที่ให้ชื่อดิว ขอบคุณมากเลยครับ แบบ ยื่นมาเลย ยื่นมือมาให้เลย นี่ได้ละ มันมีค่าพลังอีกครับ อุ้ย ตรงนี้นะครับมีให้ซื้อฮาคินะครับ นี่ราคา อันแรกก็เป็น air jump นะครับ อันที่สองเป็นฮาคิ อันที่สามเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างแพงมากแสนกว่านะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ราคาตามปกติเหมือนทุกอย่างเลย air jump นะครับก็ 11,000 กระโดดได้หลายครั้ง แล้วก็อันที่สองฮาคิใช่ป่ะ น่าจะฮาคิ 25,000อันที่สาม Flash Step อะไรก็ไม่รู้100,000นะครับ เนี่ยครับฮาคิเมื่อซื้อแล้วมันก็จะมาอยู่ที่ Dash Walk อะไรเนี่ยโอเคบ๊ายบาย